สวัสดีค่ะน้องสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเรามีตัวแทนนะคะน้องตักมาก็คือน้องน้ำนั่นเองนะคะจะอยู่กับเราไปสักพักหนึ่งสำหรับช่วงนี้
ว่านเวอร์ ก็ได้เหรอ
วันนี้ ได้ดิ วันนี้เราจะมาดูเพลงนะคะของวง INTO1 ก็คือวงนี้จะมีเด็กไทยอยู่ด้วย 2คนเดี๋ยวจะชี้ให้ดูแต่ว่าเนี่ยหมดสัญญาแล้ว
ไม่รู้จัก แซ่บไหม
นี่ดีเลย
เฮ้ยจัดว่าแจม
รอเลยอะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ชื่อเพลงว่า IHateGoodbyes นะคะไปชมกันเลยดีกว่าซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นเพลงอำลาแหละแป๊บนึงนะ
หู
ค้าง หนูจะหูทำไมอะลูก เห็นปะ
สุดยอดเลย
ยัง
รีบ
คือเหมือนเป็นแบบเพลงอำลาแล้วอะคือเหมือนน้องจะหมดสัญญาแล้วอะ มันน่าจะเป็น feel ประมวลภาพคิดว่า แต่เราก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ภาษาจีนเหมือนกันไม่มีซับด้วย
เราต้องมีจินตนาการนิดนึง
ใช่เนี่ยคนนี้ไว้ไหนแล้วอะ
จัดว่าแจ่มทุกคน เฮ้ย อาการมันฟ้อง
นี่คนนี้ว่าเด็กไทย แพทริก
อุ้ย อันเนี้ย เฮ้ย
น่ารักแต่ชื่ออะไรวะ เขาชื่ออะไรอะเขาเป็นหัวหน้าวงอะไรแต่จำชื่อเขาไม่ได้อะ อันนี้คนญี่ปุ่น
หมวกขาวจัดว่าแจ่มครับ แจ่มทุกคน
นิกิมารุ หล่อมาก
เก็บอาการหน่อยเรา แม่ผัวเป็นอะไรไม่รู้
ปกติ
แม่เข้าใจ
มีคนไทย น้องนาย เพลงเศร้าแหละ
เศร้าแหละ แต่เราแปลไม่ได้ เราต้องจินตนาการนิดนึง
แต่เพลงดีเนาะ
เกาหลีเกาใจ แต่เขาเป็นคนจีน
จีน เพลงจีน
แต่ทรงหน้าเขาแบบเกาหลีเกาใจ
เปิดมิติใหม่ไงให้เพื่อนมาฟังเพลงจีนบ้างปกติฟังแต่เพลงไทย
ปกติไม่ฟัง มันก็ไม่แย่ มันก็จัดว่าแจ่ม
เด็กๆ
เฮ้ยกระจุมหัวใจหัวใจ
เธอต้องบอกเอ้ยเพลง
เพลงดี
อยากรู้คำแปลอะ ซึ่งเราก็ไม่รู้จริง
เราก็ไม่รู้ ใครรู้บอกด้วยนะ
อืม ฉันรักเขา ฉันประคบประหงมเขามาแต่คะแนนโหวตอะ
อุ๊ยรู้เลย
ใช่
ว่าเพื่อนลงทุนกับอะไร
แน่นอน
ฮึมตัวท็อปจริงๆมันเหมือนแบบบันทึกความทรงจำของเขาทุก
อืม
part มาปะ
ใช่ใช่ จำไม่ได้ว่าระยะสัญญาน่าจะประมาณ2 ปีอะ แต่เพลงมันเศร้าอยู่ มิกะเสียงดีมาก นี่ไงน้องเป็นคนเด็กไทยนะ
แพ้ไปหมด คนนี้น่ารัก
เขาชื่ออะไรนะ มันติดอยู่ที่ปากอะ คือเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้ครบทุกคนเลยแต่พอแบบ อยู่ๆก็ลืมอะนึกออกปะ
เราล็อกมงคนไหนไว้หรือเปล่า
เรามองไว้หลายคนแต่เรา
อุ้ย เขินเลย
น่ารักใช่ไหมคนแรกใช่ป่ะที่ใส่แว่นใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยหรือว่าเราเป็นคนแพ้คนไทยนี้
อาจจะใช่
เอ้ย
เสียดายเขามีคอนเสิร์ตที่ไทยด้วยนะอุ้ยหล่อมาก
อืม ส่งท้ายแบบแอบเศร้ามากอะ
โอ้น้ำตาจะไหล
หน้าคนเมื่อกี้จะร้องไห้แล้วอะ
อืมมิกะไงเมื่อกี้ เพราะมิกะมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันแบบว่าที่เขาอยู่อะไรเงี้ยเขาอยู่เหมือนบ้านเราอยู่ฮาวาย
อุ้ยเหมือนแบบแววตาเขาจะร้องไห้แล้วอะ
อืม แล้วขนลุก ดูดิขนลุก
ปวดขี้
ไม่ใช่
ฉี่ขอโทษค่ะ
ก็คือเพลงมันก็ค่อนข้างเศร้าอะไรเงี้ยอาจจะเพราะว่ามันอาจจะแบบมันมาคิดมาจากความรู้สึกของเขาอะเนาะที่เขาถ่ายทอดมาอะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้คำแปลไง
ใช่ แต่ฉากความหมายของวิเอ้ยของวิดีโออะมันแบบเหมือนรวบรวมความทรงจำของเขามาทั้งหมดแล้ว
ใช่ ก็หวังว่าต่อให้น้องจะหมดสัญญากับค่ายอันนี้ที่เขาเดย์อะเนาะ
แต่เขาจะอยู่ในใจเรา
ใช่แล้ว <laughs> แล้วเราก็ไปต่อไม่ถูก ไม่แล้วเราก็แบบก็ติดตามผลงานเขาต่อไปได้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ฟอร์มวงอยู่ด้วยกันแล้วแต่เขาก็ยังแบบเราก็ยังได้มีโอกาสได้เห็นเขาอะไรเงี้ย
ทุกคนก็ยังมีผลงานของตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวจะไปหาให้ว่าคนนั้นชื่ออะไรฉันจะอยู่ๆก็ลืมแบบอัตโนมัติอะ
ต้องได้แล้วเปล่า
ชื่ออะไรนะมันติดอยู่ที่ปากอะ
เดี๋ยวเพื่อนจะขึ้นซับไว้ให้ทุกคน
เออเดี๋ยวขึ้นไม่ให้เพราะว่าจำไม่ได้โอ้อยู่ๆก็ลืมโดยอัตโนมัติอะเออเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ดูนะคะก็ไปดูกันนะคะ MV ของน้องๆเนาะแล้วก็เป็นเพลงน่าจะเป็นเพลงสุดท้ายแล้วคาดเดาว่าเนาะวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter IG TikTok ของเราเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย